ยอมทิ้งชีวิตพระเอกเลือกอยู่อย่างสมถะ เปิดบ้านสวนน้ำ รพีภัทร เก็บออมมอบรางวัลชีวิตมูลค่าหลักล้าน แม้เหลือใช้เงินวันละ สามร้อย บาท เป็นพระเอกดังแถวหน้าเมืองไทยที่ถูกตั้งฉายาไม่ถือตัวแต่ถือแก้ว สำหรับน้ำ รพีภัทร เอกพันธ์กุล นักแสดงหนุ่มชื่อดัง ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน โดยเราจะเห็นผลงานของเขามากมาย และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้จาก เฟซบุ๊ก เราจะเห็นว่าหนุ่มน้ำนั้นแม้จะเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆ แต่ใช้ชีวิตติดดินสุดๆ ล่าสุดหนุ่มน้ำโพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับรถคันใหม่ป้ายแดง จี๊ป แรงเลอร์ ที่มีราคาเริ่มต้นที่ ห้า ล้านบาท พร้อมแคปชั่นระบุว่าเกษตรกรกับรถกระบะที่คู่ควร ท่ามกลางคนดังวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างแสดงความยินดีและหลุดโฟกัสไปที่ป้ายทะเบียนสวยๆ จดเลขนี้กันไปจำนวนมากเลย และกลายเป็นเกษตรกรเต็มตัวเจ้าของรพีภัทรฟาร์ม จังหวัดนครนายกที่เจ้าตัวลงมือลงแรงสร้างมากับมือเลยจริงๆ จากความชอบสู่ธุรกิจที่สามารถเลี้ยงครอบครัวได้ นอกจากพื้นที่สร้างฟาร์มไก่ชนแล้วน้ำ รพีภัทรยังขุดบ่อเลี้ยงปลาอีกด้วย ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอยู่กับครอบครัวเลี้ยงควายไก่ชน และเป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านน้ำ รพีภัทรมีลูกสามคนก็ได้ปลูกฝังให้ลูกสาวและลูกชายน้องโอเชียน น้องมารีและน้องอโป ใช้ชีวิตแบบบ้านๆอยู่กับทุ่งนาเหมือนกับคุณพ่อไม่มีผิด ด้วยจุดนี้เองจึงทำให้ใครหลายๆคนรักน้ำ รพีภัทรในความธรรมดาติดดินเช่นนี้พอใจกับชีวิตที่ลงตัวในตอนนี้ แต่อาชีพหลักยังคงเป็นอาชีพนักแสดง รายได้หลักเป็นอาชีพนักแสดง แต่อาชีพเกษตรกร เพาะเลี้ยงไก่ชนเป็นอาชีพเสริม และโชคดีที่อยู่ต่างจังหวัดค่าครองชีพไม่สูงมาก ค่ากินไม่น่าเกิน สามร้อย บาท รวมสามมื้อทั้งครอบครัว ยันไม่ได้คิดหันหลังให้วงการบันเทิงไป แต่รับละครครั้งละเรื่องตามกำลังที่ยังไหวอยู่ เพราะต้องแบ่งเวลามาดูฟาร์มที่นครนายกด้วย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ